ยกเสาได้ไหม กอดเสาแล้วผู้ จะ <laughs> เอ้ยผู้หันก้นเข้าไปแล้วผู้ <laughs> หันก้นเข้าไปพิงกกเสาแล้วผู้ เอ้ยคนเฒ่าเอ้ยเนาะใช้หันหน้าเบิ้ง เอ้ยญาติเด้ เป็นอย่างนี้ดินอยู่คนเดียวปะลุงไงเนาะบ่มีหมู่ อ้ายกับเอื้อยก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนตอนแรกเนาะ มา มา ไปไปไปดินน้ำลุงปะลุงยิงโอ้ยบ่มีทางเข้านะพี่น้องเอ้ยเฮือน ลุงเนาะเฮือนอ้ายของแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีทางเข้ามื้อนั้นป้าเพิ่นปีนกำแพงเข้าบ่นี่เพิ่นไปดินน้ำลุง เนาะอันนี้สิปีนก็บ่ได้แล้วนี่ ป้าน้องอินเตอร์ปีนบ่ได้แล้วกำแพงสูงครับ เนี่ยแล้วชาวขี้เหงื่อควันกุ้มๆอยู่ไปใช้ไปใช้ ฮะ ไปเป็นแท้เด้ คนน้อยๆนี่เด้ เฮ้ยสบายดีป้าลุงก่อนเร็วๆเอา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  เฮ้ย สบายดี สบายดีก่อนลูก เด้อ สบายดีก็หันมาทางนี้ตี ไปละป้าลุงเอ้ย บ่ได้อยู่ชื่อๆ ให้ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้าโดยโอ้ ทุจ้า พาเพิ่นอยู่เฮือนป้าลุงเอ้ยเอ้าเฮ้ย ลมพุลมพระ พาเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะบ่ทันได้ พาเพิ่นลงไป เด่นอยู่เฮือนป้าเนาะ มื้อเช้านี่พาเพิ่นลงไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าว กินยาแล้วก็พาเพิ่นขึ้นมานอนอยู่เฮือนใหญ่พี่ เพราะว่าทางเฮือนป้าพุ่นลมแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันบ่มีหยังบัง อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โตลมหนาวคักอีหลีพุ่นน่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ เพื่อนบังก็ยังลมพี่น้องเอ้ย ส่วนแต่ทุ่งนาพุ่นเนาะ ไอ้ลูกพุ่นน่ะลมปลิวขี้ฝุ่นเข้ามาเต็มอยู่น่ะ จังไดสิกวดปะลุงเอ้ยเนาะกวดเบิดมื้อก็เข้ามาคือเก่า ใช่ ปรึ้นปรึ้น ใส่เต็มชุดเลย <laughs> จักส่งบ่จักเสื้อบ่จักหมวก พาเพิ่นออกมานั่งเล่นนอกก่อนพี่น้องเอ้ยให้อยู่ในก็ได้เนาะ หากำลังตื่นนอน เอาก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีสวัสดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน พบพ้อกันตอนแรงๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ ไปทางใดก็บ่ได้ถ่ายหยังให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ <laughs> มีแต่อยู่นำลูกนำเต้า ล้มได้ลูก สร้างปีนแท้อันนี้ ขึ้นบ่ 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 เอาขึ้นบ่ แม่เอาขึ้นบ่ ขึ้นนั่งบ่ เพิ่นนั่งล้อเข็นนี่แหละพี่น้องเนาะ ตอนประมาณ 6 เดือน 7 เดือนนี่แหละ หน้าคว่ำปุ๊บ <laughs> มันหลุดพี่น้อง ล็อกมันหลุดเนาะ ปากช้ำไปเพิ่นก็ได้ แก้มช้ำไป เจ็บเลยบ่ลูกตอนนั้นฮะ เจ็บบ่ เจ็บบ่ หนาวบ่เดี๋ยวนี้ฮะ คือใส่หมวกงามแท้อันนี้ <laughs> ทางป้าเพิ่นคือทักมาบอกว่าไปเยี่ยม หยังเกาะเพิ่นเอิ้นเนาะ น้องเขยเนาะ น้องเขยของลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพิ่นตกเถียงตั้งแต่คราวก่อนเนาะ เพิ่นไปเยี่ยมอยู่เพิ่นแหละ ต่างบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ แถวนอกบ้านแน่ เพิ่นทักมาบอกแล้ว ยันว่าเพื่อลงไปบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ยันว่าน้องอินเตอร์ลงไปหาเพิ่นว่า มันก็เลยทักมาบอกไว้ก่อน น้องอินเตอร์ก็เลยยังบ่ได้ลงไป อยู่เฮือนก่อนเนาะ ว่าลงไปพุ้นมันลมแฮงป้าลุงเอ้ย เอาข้าวขึ้นมาให้เพิ่นแล้ว เพราะว่าให้ป้านึ่งข้าวเผื่ออยู่พุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ลูก เฮ็ดได้หา มันเพได้หา เราอันบ่อนขังเจ้าหา <laughs> นี่แหละป้าลุงเอ้ย อยู่เฮือนกะสมอยสมีอยู่เนาะ บ่ได้มีไผอยู่เฮือน น้องเนเน่ก็จักอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวลุงเฮิม อยู่สองคนคือกันนั่นกะเนาะ สองคนแม่ลูกเพิ่น จักเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่ ไปเฮือนน้องยูริ หรือว่าไปเฮือนแม่น้องเตียวแล้วบ่เนาะ ม้อยอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนใหญ่พี้กันเนาะ ถ้ามีหมู่มีพวกก็บ่พาเพิ่นลงไปดินเฮือนป้าซุมื้อดอกพี่น้องเอ้ย นี่พาเพิ่นลงไปดินเฮือนป้าอยู่ซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่ แม่ก็บ่มีหมู่คือกัน <laughs> เลยพาเพิ่นลงไปดินอยู่พุ้น ซาเล้งขี่ห้างเลย ลุงจอยบ่อยู่ ซาเล้งขี่ห้างแล้ว บ่มีไผขับ เลยถ้าไปสีข้าวสีหยังเนาะ ลุงใหญ่เพิ่นก็เอาไปใช้อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังไงลูก ล้มลุกคลุกคลานอยู่นี่ น่ะเปิดให้ก็หัวเปียกหัวเปียกได้นี่ <laughs> ลมพี่น้องเอ้ย ลมหนาวสองสามมื้อแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ลมแฮงแฮง บ่าวลาวเพิ่นนอนอยู่เทิงเฮือน เทิงอันเฮือนจนสะเทือนเพิ่นว่า เฮือนจนสิปิว <laughs> ทางสาวนางนอนอยู่ลุ่มกะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เสียงลมอู่อู้ บาดมือเลยลูก เสียงประตูตึงตั้งตึงตั้งเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลืมปิดประตูเฮือนครัวอยู่นอกพี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิออกมาปิดกะย้านมันเดิกแหละ <laughs> ทางบ่าวลาวเพิ่นก็บ่กล้าลงมา หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ใช่ลูก หึ หนาวบ่ หนาวบ่ แก้มก็แตกแล้ว เป็นขี้มูกเป็นไอป้าลุงเอ้ยเนาะ แก้มแตก หัวลมมาแล้วเป็นโลดเพิ่นน่ะ เมื่อคืนนี้ก็นอนยาก ทาให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางป้าลุงเพิ่นแนะนำมาว่าทาวิกใส่หน้าเอิก หรือว่าทาใส่หลังนำเนาะ ทาให้เพิ่นอยู่ ทาให้เพิ่นตลอด หายใจสะดวกสบาย แนวใดดอก สิขึ้นบ่ ขึ้นขี่ซาเล้งบ่ มาพี้ แม่เอาขึ้นทางพี้มา แม่เอาขึ้นทางพี้มา มา ฮึบ มาจักหน่อยจั่งพาเพิ่นเข้าไปพี่น้องเอ้ย อยู่ในก็ไห้เมื่อกี้นี่ ล้มเด้อ ตกเด้อ พาเพิ่นออกมาตากลมก่อน <laughs> เอ้ย คนสั่นนี่ ตกเด้อ เออ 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 <laughs> ไป ขับรถไปเลย ขับรถไปเลย ใช่ลูก คักบ่ คักบ่ลูก เฮ้ย แม่ใส่หมวกให้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ดึงออกได้เดี๋ยวนี้ ไคแน่พี่น้องเอ้ย พออันใส่ได้แน่เนาะ แต่เก่านี่ใส่หมวกบ่ได้เลย สิแม่นเพิ่นหนาวบ่ เอิ้นลุงยักษ์ไป เอิ้นลุงยักษ์ลงมาหลิ้นนำไป ลุงยักษ์ขึ้นไปนอนแหละ <laughs> ใช่ลูก หืม ไส โอ้ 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 บ่มีเพลงก็เต้นอันนี้ ดนตรีในหัวใจบ่ ฮะ ตกเด้อ ล้มเด้อ ใส่ไก่เด้อลูก โอ้ มีแต่รถพี่น้องเอ้ยเนาะ นำเฮือนก็ได้ หากบ่มีคันใดเป็นตา <laughs> มีแต่รถขี่ห้างเนาะ ทางรถทางของพ่อตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็รถนำเฮือนนี่แหละเนาะ ทางบ่าวเผิงเพิ่นเอาเมือเฮ็ดซาเล้งให้ พ่อเพิ่นเฮ็ดให้ อันนี้กะเพิ่นลากมาแต่บ้านพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเอาใส่มอไซค์เพิ่นมาเนาะ เพิ่นเอาขับซาเล้งมาแล้วก็เอามอไซค์เพิ่นขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขับมาแต่บ้านพู้น โอ้ ถือว่าใช้งานได้ตามปกติเอ้ยเนาะ นางคิดว่ามันฮ้างพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาซ่อมมาแปลงให้ ใส่ซาเล้งให้ โอ้ อันนั้นก็ได้ เต้นเจาะเจาะเจาะอยู่อันนี้ ฮะ บ่ลูก เฮ้ย เจาะเจาะเจาะ อย่าดึง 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 อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ลุงฮ้ายได้นี่ จักหน่อยลุงจ่อยมาฮ้ายได้นี่ลูก ไผเฮ็ดขี้ฮ้างนี่ ว่าได้หะ ลุงจ่อยก็ไปทำงานแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปได้ 3-4 มื้อได้เด้นี่เนาะ ไปเฮ็ดงานแล้ว แต่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถวใดบ่ได้ถามทางป้าเตอเพิ่นเลยเนาะ บ่ดึงเด้อลูก บ่ดึงเด้อ มันสิบาดมือได้ค่ะ ปะ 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 ลุงมันลาวอันใส่ขอบมันไว้หั้นน่ะ ย่านบาดมือน่ะ เอาเอาเอา เต้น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  เจาะเจาะเจาะ เร็ว เจาะเจาะเจาะ เฮ้ย เงาก็สิตกเลย ปะ เข้าไปในปะลูกปะ ลมช่ำปะ เข้าไปในกะแล่นมาเปิดประตูเอง สุกประตูบึ้มบึ้มแล้วอยากออกมานะ เอา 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 เฮ็ดหยังอะนะ เอา เอา ใส่ ใส่ เด้อ <laughs> เป็นหยังเด้ ดิ้นอยู่คนเดียวปะลุงเอ้ยเนาะ บ่มีหมู่ อ้ายกับเอื้อยก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนตอนแลงเนาะ พุ้นแหละ ถ้าทางป้าเพิ่นมาพุ้นแหละเนาะ พาเพิ่นลงไปกินข้าวแลงอยู่พุ้นเลยพี่น้องเอ้ย จักสิมีหยังได้กินมื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี่ก็ป้าเพิ่นก้อยหมากลิ้นฟ้าเนาะ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ส้มๆ เค็มๆ <laughs> ทางลุงใหญ่เพิ่นก้อย ใช่ เอา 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 หมุนติ้วๆ บ่ทนแล คนน้อยๆ นี่สิตกนี่ เต้นเดาะเต้นดองอยู่นี่ ฮะ เออ เออ ปะเข้าในปะลูกปะ หนาวปะ เฮ้อ ต้มน้ำให้อาบแล้วมื้อนี้ ลมซ้ำหั่น จามเจียนเจียน เบิ่งขี้มูกกูจังฮะ ขี้มูกแน่ลูก ขี้มูกกับพ่อขี้มูก เบิ่ง ขี้มูกก่อน ขี้มูกก่อนลูก ขี้มูกโป่งเลยปะลุงเอ้ย มาลงมา มาลูกมา ปะเข้าในเฮือนปะ ฮะ เข้าในได้ลูก มันหนาวปะ เออ ต้มน้ำอาบให้เพิ่นก่อนมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวแฮงมื้อนี้ ลมเย็นวอยๆ ลมพัดใบไม้ ปลิววอยๆ อยู่ <coughs> อาบน้ำตะเว็นเด้อมื้อนี้เด้อลูกเด้อ น้ำตะเว็นเด้อ ตะเว็นจังบ่หนาวเนาะ ค่ำมาแฮงหนาว ปะลูกปะ ลงมาปะ เฮ้อ โอ้ย ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยากเข้าไปแล้วบัดนี้ ถ้าอ้ายกับเอื้อยเลิกโรงเรียนก็เด้อ แม่โทรอ้ายกับเอื้อยขึ้นมาเล่นนำเด้อ บาปกระเบาะ อ้อ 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 บาปกระบาปกระเบาะเพิ่น เล่นอยู่คนเดียว ไปลูก ลงไป ไปขี่รถเข็นไป ไปขี่รถเข็นกันไป เอาไว้ แม่พาไปขี่รถเข็นนะไว้ โอ้ย เสาะบ่ได้แล้วบัดนี้ มา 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 เออ เออ ไป ไป ไปเล่นนำลุงไป ลุงอยู่ โอ้ย บ่มีทางเข้านะพี่น้องเอ้ย เฮือนลุงเนาะ เฮือนอ้ายของแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีทางเข้า มื้อนั้นป้าเพิ่นปีนกำแพงเข้าบ่นี่ เพิ่นไปเล่นนำลุงเนาะ อันนี้สิปีนก็บ่ได้แล้วนี่ พาน้องอินเตอร์ปีนบ่ได้แล้ว กำแพงสูงครับ เนี่ย แล้วชาวขี้เหงื่อควันกุ้มๆ อยู่ เอาลูก บ่ได้ไปแล้วซะเนาะลุงเนาะ ปะ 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 ไปซักโดนมัดไว้อยู่สิให้หมู่ปะ มาลงมาลงมา ลงมาลงมา เอาไว้ ลงมาลงมา ปะหนาวปะเข้าในปะเอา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 ลุก ปะเข้าในปะ เอาไว้ ฮะเอาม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 า ไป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  ไปบาดนี้ปลาลุงเอ้ย บ่ยอมเข้าแล้วบัดนี้ ม่วนแล้ว กินคนเดียวก็ม่วนบ่ลูก หืม เด้อ กินคนเดียวก็ม่วนบ่ ขี่ซาเล้งขี่ห้างแล้วพุ่น เฮ้ย เฮ็ดหยังเด้คือว่าขมมอยู่ <laughs> คืออันยุ่งตลอดเวลาแท้เด้เนาะ อ่ะเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม เต้นไหมเพิ่นเปิดเพลงเลย เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยนี่ เดี๋ยวก็ลงเงี้ยเข้าไปเงี้ยเข้าไปทำบ่อยากตรงก็ได้ เงี้ยเข้าไปอีกนี่มาเม่นเลย ไอ้เอาเหาะเอาเหาะเมื่อคืนนี่ก็ได้อ้าจ้าเตอเตอเตอ ลุกขึ้น ได้ขี้ดินนะซาเล้งก็ได้ ไอ แรงให้กินยาอีกเนาะก่อนสินอนให้เพิ่นกินยาอีกพี่น้องเอ้ยยาดีหวัดดีไอ เมื่อคืนนี้อยากมีไข้หน่อยๆนึงเมื่อคืนนี้เลยนอนยากแน่ ตื่นตั้งแต่5 ทุ่มเนาะ5 ทุ่มจนตี 2พี่น้องเอ้ยสนะก็บ่ได้นอน มาลิ้นเป็นโมเพิ่นตื่นมาลิ้น เช้าเช้าเช้าบ่ดึงบ่ดึงดึงนี่มาดึงเสื้อนี่อ่ะอ่ะอ่ะ เสื้อนี่อ่ะ เอาไว้ นี่นี่นี่ ตี 2ยังบ่ได้นอนคืนนี้ กำลังสิอันกล่อมนอนหลับตาเสื่อยเสื่อยอยู่บัดปรุงลงแล้วผัดตื่น สองสามรอบโอ้ยว่าเพื่อสินอน ก็เมื่อยนำ มาลงมาลูกมาลงสั่นปะปะปะ นายมาไว้ นายมาไว้มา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  พึบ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  <laughs> บ่ได้ยอมได้ผู้ ไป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 เราจังพาออกมาเล่นใหม่ไป ไปขี่รถเข็นจ้าไปไปไป ไปขี่รถเข็นไปลูกไป ฮะ ฮะบ่ใช่ลูก มีแต่ฮะ อย่างก็มีแต่ฮะ ไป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 ลูกไป เช็ดเช็ดเช็ดไปเช็ดเช็ดเช็ด เอามาขี่รถเข็นนี่อ่ะขี่รถเข็นอ่ะ อ่ะนั่งลง จึกจัก ไปนั่งลง นั่งลงแม่สิเข็นนี่อ่ะ นั่งลง นั่งลงได้ไหม ฮึบ ฮึบ เอาเพิ่นนี่กันพี่น้องเอ้ยยังนั่งรถเข็นได้พู ได้เอาแข้งลงแล้วบ่จับแล้วบ่ หัวเปียกแล้วไปจักอัน <laughs> เด้อเด้อเด้อจับเด้อ วุน ยืน <laughs> เอ้ย ใช้ ใช้ ไปบ่ ตุ้นตุ้นบ่ ตุ้น มาดู มาดู ตุ้น ตกเด้อ อ่ะ ไป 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 เฮ้ย สิเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเลี้ยงลูกอยู่เฮือนบ่ได้แม่นง่ายๆ <laughs> ห่าน แม่ล็อกล้ออันไว้บ่เบิ่ง เฮ้ย อย่าพาตีกันเด้อ อึ๊บ ใช่ แข็งกระเด มาลงก่อน เบิ่ง เอาอันล้อให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วป้าลุงเอ้ย ขี่บ่ได้เหิงดอก บือลาวๆ ลงมาแหละ อย่าไปดึงไปจ้องหลาย ปะ ปะ เข้าในปะ ปะ ย่างจ๊ะ จ๊ะ ถุงเท้านั่นเปื้อนหมดเลย แม่บ่ได้เอาเกิบขึ้นมาแต่เฮือนป้าพุ้น อ้างไปโลด แม่แดะซัก <laughs> จักโส่งจักเสื้อเปื้อเปื้อนพี่น้องเอ้ย กินหยังกะกำลังเปื้อนอยู่นี่เนาะ กินมูมาม ใช่ลูก ซอกแซกคือหยังนี่ จกหั่นจกนี่ ต้องคอยระวังพี่น้องเอ้ยเนาะ จกปลั๊กฟงปลั๊กไฟ คอยเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆ ปล่อยเพิ่นอยู่คนเดียวเนอะเอ้ย จกหั่นจกนี่ เก็บกินหั่นกินนี่ ไว้กำลังดื้อกำลังซน กินไหมลูกน้ำนะลูก แช่น้ำซีเซียนให้เพิ่น ไอพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางป้าเพิ่นว่าแช่น้ำซีเซียนให้กิน กะไคแน่แล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานไปซื้อนี่ไอหนักกว่านี้พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพิ่นแท้ๆ บ่ได้อยู่ซื่อพุ้น พิงผนังนะพุ้น พิงกกเสาแล้วพุ้น <laughs> บ่ เฮ็ดหยังอะ พิงเสาบ่อะ ฮะ อ่ะ พิงได้ไหม พิงได้ไหม พิงกกเสาได้ไหม กอดเสาแล้วพุ้น จ๊ะ <laughs> เอ้ย ผู้หันก้นเข้าไปแล้วผู้ <laughs> หันก้นเข้าไปพิงกกเสาแล้วผู้ เอ้ย คนเฒ่าเอ้ยเนาะ ใช้หันหน้าเบิ่ง เอ้ย ย่านเด้ <laughs> เอ้ย ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปซั่น พาเพิ่นเข้าไปในเฮือนก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะ สีลมๆ หนาวๆ มื้อนี้ ครึ้มๆ นำอีกพุ้นน่ะ จักฝนสิตกตอนใดเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ มาถ่ายคลิปอยู่กับน้องอินเตอร์ บ่ได้ไปไส บ่มีคลิปลงป้าลุงเอ้ยเนาะ ลงพอบ่ให้มันขาดมื้อขาดวันมันซื่อๆ ดอกป้าลุงเอ้ย บ่ได้อีหยังดอก แต่ก็ขอมอบขอบใจหลายๆเด้อเนาะป้าลุงที่เข้ามารับชม ส่องคลิปสาวนางน้องสาวหล้า อ้าว อย่าเข้าไปลูก ขวดเบียร์แตกใส่นะฮะ ไว้ ไว้ เอามา มา ไป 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 ขอบใจป้าลุงก่อนนะ ไว้ ใช้ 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 ทุจ้าป้าลุงก่อน เอา ทุจ้าดีๆ โดย ขอบใจเด้อป้าลุง ที่เข้ามาเบิ่งน้องอินเตอร์จ้ะ ไป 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 เข้าไปในป้าลูก ไป ไป ย่าง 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 ย่างเข้าไปลุงไป บ่จกหั่นนี่นะ ไป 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 ย่าง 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 ไป ป้าลุงเลยนะ สำหรับคลิปนี้สาวนางไปแล้ว สบายดีเด้อป้าลุง สบายดี เฮ้ย สั่งเด้